สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ กบต้มจำนวนมากเนี่ยจะไม่รอดนะครับ คือเรื่องสภาวะกบต้มในน้ำร้อนที่ค่อนข้างร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะจนใกล้เดือดและจะเดือดในที่สุดเนี่ยผมได้พูดไว้ตั้งแต่นะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังเกิดสงครามในยูเครนนะได้เกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งนะยิ่งทำให้นะมีสภาวะเศรษฐกิจการเงินโลกมีปัญหาหนักขึ้นนะครับหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นคือเงินเฟ้อสูงขึ้นค่าเงินในกระเป๋าลดลงราคาสินค้านะครับอุปโภคบริโภคและพลังงานเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่เศรษฐกิจเติบโตได้ช้าในระดับที่ต่ำนะครับสุ่มเสี่ยง จะตกเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า stagflation นะครับตามนิยามนะทางเศรษฐศาสตร์ พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับน้ำก็ยิ่งร้อนขึ้นนะจากสภาวะเช่นนี้ที่เงินเฟ้อยังคงสูงอยู่และการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ต่ำ ตามมาด้วยนะครับการปรับขึ้นนะของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะจากบรรดาธนาคารกลางต่างๆเพื่อที่จะต่อสู้นะครับกับสภาวะของเงินเฟ้อ ก็ยิ่งสร้างนะครับภาระต้นทุนหนี้สินนะครับจากการกู้ยืมให้หนักมากขึ้นนะครับแก่บรรดาลูกหนี้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นนะองค์กรนะบริษัทนะห้างร้านเอกชนนะครับรวมถึงประชาชน ในระดับครัวเรือนต่างๆอีกด้วย เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยยังคงทรงตัว รุ่มๆดอนๆนะครับจากสภาวะความร้อนความอึดอัดนะครับของบรรดากบต้มจำนวนมาก เพราะต่างก็พยายามที่จะดิ้นรนนะครับออกจากสภาวะนี้ แต่ดูเหมือนนะครับจะทำไม่ได้นะภายในหม้อต้มน้ำร้อนๆนี้ สภาวะเงื่อนไขต่างๆนะครับไม่เอื้อนะให้สามารถนะสร้างรายได้เพิ่มเติม มากขึ้นนะครับภายใต้นะภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็หนี้สินนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะจากปัญหาเงินเฟ้อก็ดี และก็ดอกเบี้ยนะครับที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะจาก สินค้าราคาถูกนะครับที่ทะลักเข้ามานะครับจากจีนนะที่ต้องการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจภายในประเทศของตนเองเช่นเดียวกันนะครับจากปัญหาอสังหาริมทรัพย์ นะครับนะ จึง เร่งระบายนะครับอุปทานส่วนเกินนะของตนเองเนี่ยออกสู่ต่างประเทศนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกบต้มจำนวนมากนะอาจไม่รอด เอส เอ็ม อี นะครับนะพวกบริษัทขนาด กลางและเล็กนะครับจำนวนมากนะที่นะเรียกว่ายืนนะผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หากไม่ได้รับการช่วยเหลือต่างๆนะครับจากรัฐเนี่ยก็อาจไม่รอดนะครับ ประชาชนจำนวนมากนะครับก็อาจไม่รอดนะเช่นกันหากรัฐนะครับยังไม่รู้ จะแก้ไขปัญหาต่างๆนี้อย่างไรนะครับ นี่คือสภาวะที่ผมมองเห็นนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่นะปี สองพันยี่สิบสอง นะที่พูดถึงสภาวะกบต้มเข้า สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเข้าถึงปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับสภาวะอย่างนี้ยังคงมีอยู่และจะอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆนะมีความร้อนในหม้อต้มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ